มานี่พอใจไหมฮะกับการร้องเพลงของน้องในสัปดาห์นี้
ก็โอเคนะครับแต่แบบเรื่องเสียมีปัญหาเรื่องเสียงเงี้ยก็เลยแบบ ต้องแบบคอยดูกันไปอีกทีว่าตอนโชว์จริงๆ
อ๋อ
perform จะออกมาเป็นยังไงเงี้ยครับ
นะฮะก็เพราะว่า
ใช่
มุกนี่คือจะมีปัญหาเรื่องของเส้นเสียงกันมาตั้งแต่สัปดาห์แรกๆอยู่แล้วจนเหมือนจะหายแล้วก็กลับมาเหมือนมีอาการอีกกังวลบ้างไหมในฐานะแฟนคลับหรือคนดูที่ดูอยู่ข้างนอกเนี่ยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็กังวลมากครับเพราะ ก็มาประกวดร้องเพลงก็ต้องใช้เสียงเงี้ยครับก็แบบแล้วแบบมาเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นก็แบบ
ครับ
น่าเป็นห่วงมากครับ
อ๋อแต่ก็ถือว่าการทำงานของน้องการซ้อมของน้องก็ถือว่าพอใจไหมก็โอเคเนาะ
ก็พอใจครับก็เต็มที่กับทุกครั้งครับก็โอเคครับใช่
นะครับอันนี้บอกเป็นน้อง
อันนี้เป็นเพื่อนครับ
เอาเป็นเพื่อน
ใช่ครับ
นี่เป็นพี่เหมือนเป็นญาติกันอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้ว
ใช่ครับ
ตลอดเนี่ย ผ่านมา5สัปดาห์แล้วจนสัปดาห์นี้ถ้าเกิดแน่นอนน้องๆก็ต้องคอยช่วยโหวตคุณผู้ชมก็ต้องคอยช่วยโหวตด้วยถ้าน้องมุกมีโอกาสได้ผ่านไปอีก1สัปดาห์ ในวีคต่อๆไปอย่างเงี้ยอยากเห็นโจทย์แบบไหนอยากให้น้องมุกร้องเพลงแบบไหนฮะ
โจทย์แบบไหนเหรอคะที่จริงก็คิดว่าโจทย์แบบไหนน้องมุกก็น่าจะทำได้ดีอะค่ะแต่ว่าถ้าว่าอยากเห็นโจทย์แบบไหนก็เอาที่แบบมันพลิกจากที่น้องมุกเคย
นี่
ค่ะใช่ค่ะที่โชว์มาอาจจะแบบไปทางวีคที่แบบ โจทย์ เป็น ภาษาต่างๆภาษาอื่นอย่างเงี้ยค่ะเออใช่
เพลงสากลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ไม่เชิงสากลนะคะที่มันเพลงภาษาที่สามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็นภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ก็อยากเห็น
อ่ะค่ะใช่ค่ะอยาก
อีกความสามารถแบบนั้นของน้องด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อนะฮะก็เชื่อว่าแน่นอนทำได้ดีแน่นอนถ้ามีโอกาสได้ทำเนาะเอาแหละตรงนี้เดี๋ยวให้ทั้งคู่นะฝากถึง แฟนๆ หรือว่าแฟนคลับที่ไม่ได้มาในวันนี้แล้วติดตามเราอยู่ที่หน้าจอทีวีเนี่ยให้ช่วยโหวตเพราะเหลือเวลาอีกไม่มากแล้ววันนี้
ก็สำหรับแฟนคลับมุกที่ไม่ได้มานะครับก็ให้ช่วยดูเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ที่สำคัญช่วยโหวตด้วยครับมุก V1 ครับมุกทำเต็มที่กับทุกผลงานแน่นอนครับ
นี่ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครัับนะฮะพักสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฮะ
ขอบคุณคร บ
เพลงนี้ That I could cry เฮ้ยไม่รู้จักเพลงนี้เหรอวะสารเคมี ใครนะ สกาเลเกดิสกาวาไรตี้อ่ะ เนี่ย เนี่ย สามชาติเลยสามชาติ สามชาติเลย One two three go เฮ้ยนี่มันเพลงอะไร บางคนฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน แล้วก็ไม่รู้ใครเอามันเข้ามา บางคนเขาก็เรียกลิเก บางคนเขาก็เรียกหมอลำนะกระโดดฉีกแข้งฉีกเขาเรียกหมอลำหรือว่าลิเก
ยังอีกยังอีกว่า ลิเก อ้าวแต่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 
ทำไมถึงต้องใส่หมวก
ใส่แล้วมันดูดีตรงไหน
ใส่แล้วหน้าตาก็ไม่ให้ แต่ว่าใส่ไว้เพื่อให้
เพราะมันดูสกาอ้าวบางคน
เพื่อนผม
มันชอบ
มีคนเขาบอกว่ามันเท่นักหนา ตัวภรรยา
มาทำไมอายบ้านบ้าน มาทำไมอายบ้านนาบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจรู้ว่ามาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามาเข้ามา เล็กเล็กบางคนก็เรียกสกา ท่านว่าเล็กเฮ้ยนี่เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้ว่ามาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามา
กระโดดฉีกแข้งฉีกขาเขาเรียกสกา